สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me นะคะวันนี้เป็นวันพุธที่ 22 ธันวาคม 2564 ค่ะสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีครีมแล้วก็สีม่วง3สีนี้นะจะทำให้คุณเนี่ยมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแล้วยังทำให้คุณรู้สึกสดใสอยู่เสมอด้วยเช่นกันส่วนสีฟ้าสีเหลืองสีดำค่ะอันนี้จะทำให้การเงินคล่องมือมีโชคมีลาภนะคะแล้วก็จะได้ข่าวดีที่ท่านกำลังรอคอยอยู่ณตอนนี้สำหรับเครื่องประดับนำโชควันนี้ค่ะจะเป็นไข่มุกเป็นนิลแล้วก็เครื่องเงินนะคะ3สิ่งนี้นะจะนำความเป็นสิริมงคลมาให้กับคุณค่ะแล้วท่านใดนะคะที่ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีมีอุปสรรคก็ดีนะคะหรือต้องการให้งานเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้านะคะต้องไปขอพรนะคะกับพระนเรศวรมหาราชหรือหลวงพ่อโสธรค่ะแล้วใครก็แล้วแต่ที่ต้องการในเรื่องของการเงินนะคะให้เงินทองเนี่ยหมุนคล่องมือนะคะให้มีโชคมีลาภให้ไปทำการสักการะขอพรกับหลวงพ่อทองวัดเขาตะเภาค่ะแล้วก็พระแม่ลักษมีนะคะคนที่เกิดในเดือนธันวาคมหรือเกิดในวันนี้นะต้องการทำบุญเสริมดวงค่ะก็ต้องไปสร้างพระประธานนะคะหรือเราอาจจะร่วมไปเป็นเจ้าภาพบวชพระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรก็ได้ค่ะอันนี้จะได้อานิสงส์ให้ชีวิตเราเนี่ยมีความร่มเย็นเป็นสุขนะมีความก้าวหน้าแล้วในส่วนของอาหารนะคะที่จะทำบุญก็ดีใส่บาตรสังฆทานก็ดีนะคะขอให้มีปูเป็นส่วนผสมนะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้เวลาเราจะจับต้องสิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราต้องการเนี่ยนะคะจะอยู่มือนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทองก็ดีเรื่องของโชคลาภก็ดีหรือในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีมาถึงเมื่อวานนี้ก็สักนิดค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 294 แล้วก็ 97 รอบนี้ค่ะตัวเน้นเลข 7 ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างนะคะแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวหนึ่งที่เป็นเลข 4 เนี่ยก็เข้ามาในหลักหน่วยบนด้วยเช่นกันส่วนชุดวินค่ะเข้ามาทั้ง3ตัวบน2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเลยนะคะคือมีทั้งเลข2เลข9เลข4แล้วก็เลข7ค่ะส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 683 แล้วก็ 22 รอบนี้ตัวเน้นเลข8ค่ะเข้ามาในหลัก10บนค่ะแล้วก็ยังเข้ามาในชุดวินทั้ง3ตัวบนและ2ตัวบนนะคะเพราะว่าชุดวินเนี่ยที่ให้ไว้มีทั้งเลข6เลข8แล้วก็เลข3มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ 22 ธันวาคม 2564 ค่ะในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข7เลข8เลข0เลข2เลข5เลข6เน้นไปที่เลข7กับเลข8สำหรับชุดจับคู่ค่ะ71 73 74 79 18 38 48แล้วก็98ส่วนช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะจะเป็นเลข6เลข0เลข3เลข8เลข5เลข9เน้นไปที่เลข6กับเลข0สำหรับชุดจับคู่61 62 64 67 10 20 40แล้วก็70 ส่วนในช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะจะเป็นเลข 8 เลข 3 เลข 5 เลข 0 เลข 1 เลข 4 เน้นไว้ที่เลข 8 กับเลข 3 สำหรับชุดจับคู่ค่ะ 8 2 8 6 8 7 8 9 2 3 6 3 7 3 แล้วก็ 93 อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาเลยนะคะของวันพุธที่ 22 ธันวาคม 2564 อย่าลืมนะคะอาจารย์รักษณ์จะบอกเสมอๆเลยค่ะว่ามันใส่บาตรนะคะหรือมันให้ทานกับคนที่เขามีศักยภาพน้อยกว่าเราคนที่เขาได้โอกาสกับเรานะคะอันนี้จะเป็นอานิสงส์ให้เราเนี่ยมีโชคมีลาภอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวพรุ่งนี้ค่ะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทางซีมี.มีเหมือนเดิมนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชคโชคดีนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ